เว้าถึงไส้กรอกเด้อ ไปซื้อเจ้านั้นสองสามรอบยังวะ
โอ้ แสดงว่าคือสิแซ่บแฮงแท้
แป้นเป่า
บ่ มันได้น้อย
เป่าเลย
แซ่บ
สวัสดีครับ ผมเป้ครับ
สวัสดีครับ ผมปื้มครับ
วันนี้ก็เชฟต้นพอแดกได้ วันนี้จะพามากินไส้กรอกอีสาน พร้อมแล้วไปลุยกัน
ไส้กรอกก็ฮ้อน คนก็ฮ้อน โอ้ บรรยากาศก็ฮ้อน ฮ้อนหมดทุกอย่าง ฮ้อนฮอดเงิน <laughs> เงินก็ฮ้อน
บรรยากาศ
พอแล้ว
อยู่หลังสวนพี่น้อง
โอ้ย
หลังสวน หลังสวนไผล่ะ บ่จัก
หลังสวน ปลูกหญ้า ปลูกหญ้า
เป่าไง
อื้อหือ
หมอนี่กินเลย <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อน
ฮ้อนเลยครับ ใหม่ๆ ครับ ออกจากเตาครับ
แล้วพวกนี้ก็มาต้มนี่ มันเย็นนี่
เอา เป่าก่อน
สุดยอดครับ
พี่น้องนะ
นี่
อยากกินสดๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ
มันฮ้อนเนี่ย
กินไปหมู่เจ้า อื้อหือ ข่อยสิเป็นคนให้กินผักนำครับ โอ้
เปรี้ยวเปล่าแน่
เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งครับ ได้กินไส้กรอกย่างสดๆ ฮ้อนๆ กับบรรยากาศอยู่ข้างนอก หลังบ้าน
กับลูกกับหลานพี่น้อง
หลาน
ฮ้อนๆๆ เฮ้ย เสือก เสือก มันกินฮอดเสือกเว้ย
จะได้เลยเมนูนี่เนาะ เชฟต้นนี่
แน่นอนเนาะ
แน่นอนแฮง กับแกล้มเนาะ
อื้อหือ พี่น้อง มา มา มา
เดี๋ยววางก่อน
น้ำจิ้มก็มี
ขอชิมมึงก่อน ระวังเสือกด้วยครับ
มีแต่เสือกเว้ย ตัวบ่ได้ตัดคือเสือกวะเนาะ เฮ็ดคือเขาไหม ดึงเสือกปุ๊บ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 ออกไหม
นะ
เออ มันคือเสี้ยนนี่เว้ย เออ เอาพี่น้อง เป็น กินไส้กรอกนะครับ
มันบ่แม่น
หอมผักหลาย
ไม่กินตัดแต่เสือกเขา
บรรยากาศวนไปพี่น้อง
คำเดียวนึงอร่อยแฮง
โอ้โห สุดยอดเลย ออกคลิปเดียวโด่งดังเลยแบบ
เดี๋ยว
เอา เป่าก่อน เปลี่ยนใหม่ก็ได้
บรรยากาศดี
โอ้ แซ่บของเพิ่นเนาะ
โอ้โห แซ่บแท้สิ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ไส้กรอกแซ่บๆ นี่
ไส้กรอกอีสานอินดี้
ไผผ่านมาทางรัตนะเด้อพี่น้อง รัตนะน้ำเขียวแยกมาทางบ้านโพนโก้ แยกมาทางอันนี้ มันมีเจ้าหนึ่งเด้อ เจ้านั่นแหละ พ่อใหญ่จักชื่อหยัง ลืมชื่อลาว ฝากไปอุดหนุนเพิ่นแหน่ อยู่แจ้นั่นแหละ สามแยกหม่องเลี้ยวมาโรงเรียนบ้านเป้า มาแถวบ้านโพนโก้
เป่าแห้งหลาย
รัตนะน้ำเขียวแหละ มีแยกนิดหน่อยน่ะ
เอาสิจอดอยู่เท่านั้นแหละ
มันจอด
บ่แพง บ่แพงแล้วก็สด
บ่แพง รสชาติอร่อยแซ่บเลย อื้อหือ โอเคนะเนาะ
จิ้มกับสูตรเด็ด
ไปอุดหนุนเพิ่นนะ
ไปมั้งครับ อื้อหือ นี่ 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 โอ้โห บรรยากาศแฮงครับพี่น้อง พอดีเขามีมาเด้อครับ
จะต้มพอแหลกได้
อื้อหือ
โอ้ โฆษณามากเลยครับ
เย็ดเด้อ
มื้อนี้มาอยู่กับช่องหยัง
เอาแน่
มื้อนี้ก็มีอยู่ช่องหยัง ช่องหยัง ช่องหยัง
เอาที่มันบ่ฮ้อนแน่
ฮะ
เอาที่มันบ่ฮ้อนแน่
ต่อ มันคือ
ผักกระแซ่บ ย่างสดๆ ครับ บ่มีบ่อนใดอีกแล้ว นอกจากบ่อนนี้บ่อนเดียว เพราะว่าบ่อนอื่นเขาบ่เฮ็ดแบบนี้
เขาย่างอีกแบบเนาะ
เขาย่างบ่ไหม้แบบนี้นะ เป็น ถือว่าบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
เอา อื้อหือ เจ๊ ฟินิโปนะ ยึด บอกถึงไส้กรอกเด้อ ไปซื้อเจ้านั้น สองสามรอบยังวะ
โอ้ แสดงว่าคือสิแซ่บแฮงแท้
แป้นเป่า
บ่ มาได้หน่อย
เป่า
ว่าจะแซ่บเว้ย
เย็ดโด
กำลังคิดเลย
ฮ้อน
จะฮ้อนหยัง
มากินนี่ สุดท้าย
เป่าแน่
แซ่บแฮง
ฮ้อน
เป่าดอก
ฮ้อน
แฮงฮ้อนแฮงแซ่บ
อะปีอะตะ โอ้ย คุณสิลม
ลม เอา
ลมซะแม่เด้อ
ว้าว แกะผู้ใดกัด ผู้ใดวางย่างยากัน
ผักเคยผักแจ่วตัวนี้แจ่วบ่หอมเลย
ผักอีหยัง
นี่ผักไอ้
ผักชีบ่
ผักชีไง
ผักชีไง
เอิ้นผักชีหยัง
ผักชีลาว
หอมมั้ย
จ้าลุง
ฮ่า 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 ดึง ดึง ดา ดึง เด้อ
เสียงหยังวะ
อื้อหือ
ไส้กรอก เด็ดบรรยากาศ นั่งพิงไฟ
ไม่โห ตาฉัน ตาฉัน
เด็ดดู
เด็ดดู
แซ่บบ่ไปเลย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ นิดนึง
แซ่บบ่กี่ครั้งเด้อ
อ้า ฮ้อน
ฮ้อนกับ ฮ้อนกับ
เป่า
เป่าติ
ฮ้อนก็ไปอาบน้ำไป
ฮ้อนลูกชิ้นนี่บ่แม่นฮ้อนเสื้อ
โอ้ ใหญ่ก็เข้าใจผิดเนาะ นึกว่าแต่ฮ้อนเสื้อฮ้อน
พี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่เด้อ เหมือนเดิม ฝากคลิปต่อๆ ไปนำ
มีหยังมาก็มากินให้พี่น้อง
ให้เพิ่นมาปล่อยเล่น
แต่มันหอมขึ้น
ให้เพิ่นมากินน้ำลายอีก โอ้
โปรโมทร้านเพิ่นนะครับ ไส้กรอก อะไรก็เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ ตาวัดบ่าวเลี้ยงงัว เสร็จภารกิจก็มากินข้าวกินน้ำกินไส้กรอกกันนี่นะ อันนี้ตลาด
คุณเดือน ผู้เอามาใหม่ เบิ่งสองคลิป คลิปที่สอง
ดำ เบเบ้ พี่เบ้ จะได้ไปเก็บลูกไอ้ตัวนั้นบ่
พุ่นดิ เอิ้นเราไปย่าง
เฮ็ดย่าง ที่หน้าแหกได้บ่ดีดิ
โอ้โห ช็อตนี้ต้องเอา
ที่บอกให้
นั่นเป่าๆ แล้ว
เบอิ่มยัง
ฝากติดต่อไปด้วยพี่น้องเนาะ คลิปหน้านำ ก็ติดตามว่าสิกินหยัง
เอ้ย ไปสิดังตื้อไหนบ่นี่
อาจจะได้กิน
ดังตื้อไหน
เสือกินสิงก็ได้
มันแพงเนาะหมู
พี่เป้ต้องเป็นสาวาเด้อ เป็นสร้างตึกเด้อ
ได้กินแค่ไส้กรอก
เด้อเป้เด้อ เด้อเป้เด้อ เด้อ เด้อเป้
ไปห้องจะคุยกัน
เด้อเป้ คุณสิสร้างบ้านเป้สร้างตึก
จบการแสดง งานเลี้ยงต้องมีการเลิกลา
ครับผม
ได้ก็รอคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะ ฝากเป็นกำลังใจเหมือนเดิม นี่ก็สิ
ครับ
ฝากไว้เท่านี้นะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ด้วย สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณครับ